สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว mod ของ Within APK นะครับ เป็น mod ตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ดูตรงนี้ครับผม เวอร์ชันล่าสุด เมื่อเปิดเมนู mod ขึ้นมาอันดับแรกคือต้องเปลี่ยนภาษาก่อนครับ มาเลือกเป็น English นะครับผม ที่เป็นรูปธงชาติสหรัฐ เมื่อเลือกธงชาติสหรัฐเรียบร้อยแล้วกดโอเคครับ เมนูก็จะประมาณนี้มาที่รูปฟังเฟืองตั้งค่าก่อนครับผม แล้วก็มาเลือก Auto Size ครับ ขนาดของเมนูก็จะเต็มหน้าจอของเรา เมนู mod ก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เหมือนเดิมครับ การแยกพวกวัสดุยังบั๊กเหมือนเดิม แยกได้เฉพาะพวกชุดอุปกรณ์ พวกปืนครับผม แยกวัสดุยังบั๊กเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ เมนูแรกเกี่ยวกับ Player ก็จะเป็น God Mode ก็คืออมตะ แล้วก็ One Hit อันนี้ฆ่าครั้งเดียวตาย เอา Critical Damage น่าจะเกี่ยวกับพวกติดขี้ในการโจมตีครับผม Fast Travel ตรงนี้ก็คือเดินทางเร็วในแผนที่ Notify อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไรนะครับ ยังไม่ได้กดทดลอง Freeze Zombie ก็คือซอมบี้ไม่เคลื่อนไหว อันนี้ Speed Player ก็เราปรับ speed ของเรานะ ตอนนี้ตัวละครเราวิ่งประมาณนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรากด speed อยากเพิ่มสักหน่อย เนี่ย ก็จะเร็วขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆ สักสิบเนี่ย แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้หรอก มันเร็วเกิน เอาธรรมดาที่เกมตั้งค่ามาให้ ต่อมาจะเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับ Crafting and Build Build It นะครับ นี่จะเป็นเกี่ยวกับสร้างของ สร้างของวัสดุต่างๆ พวกนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราอยากเปิดการใช้งานก็เปิดทั้งสี่เมนูไปเลย เพราะว่ามันจะรวมทั้งสร้างของสรุปของแล้วก็สร้างของไม่จำกัด ยกตัวอย่างเลยก็คือสมมุติผมอยากจะสร้างชุดเกราะหนึ่งอัน เนี่ยครับ แล้วก็สามารถสร้างได้เลย สร้างชุดสร้างกระเป๋าสร้างเลยผมจะยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งอัน กระเป๋ากระเป๋ากลยุทธ์แล้วก็ชุดเกราะเคปลาอาวุธก็สร้างได้ครับ แต่พวกนี้ยังไม่ได้ปลดพิมพ์เขียวเลยสร้างไม่ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หรือไม่อยากจะสร้างบ้านก็สร้างได้ปกติ เออ ผมจะลองเอาพื้นออกหนึ่งอัน ยกตัวอย่างสร้างนี่ครับ กดสร้างได้เลย อัปเกรดพวกรังอะไรต่างๆได้หมดทุกอย่าง ผมขอปิดเมนูเกี่ยวกับการคราฟก่อน ต่อมาเกี่ยวกับ Unlock อันนี้ Unlock Player Skin Unlock Skin ตัวละคร แต่มันเป็นจะเป็นการปลดล็อกแบบชั่วคราวเพื่อให้เรากดใช้งานสกินนั้นๆเฉยๆครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ปลดล็อกชั่วคราว เมื่อเราปิดแล้วก็มันก็จะหาย อ่า ปลดล็อกชั่วคราว ก็จะปลดล็อกทั้งหมดเลยทั้งเครื่องแต่งกายทั้งเพศสะพายหลัง ตัวละครใหม่ๆจะมาหมดนะผมก็บันทึกไป ต่อมาอันนี้ล็อกมอเตอร์ไซค์ ก็คือสกินรถมอเตอร์ไซค์แหละครับ กดไปได้เลยครับ อ่า กดมาแล้วแล้วก็มาที่รถปลดเรา แต่ถ้าปลดไปแล้วเนี่ย เราสามารถได้รถมอเตอร์ไซค์แบบถาวรเลย แค่กดเลือกติ๊กเลือกเราก็ได้แบบถาวรไปเลย เราสามารถกดติ๊กเลือกได้ทั้งหมด เราก็จะได้สกินรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด ต่อมาเมนู Unlock Premium อันนี้จะเกี่ยวกับตรงนี้ Season Pass เนี่ย ตรงนี้ เกี่ยวกับ Season Pass ตรงนี้ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ พวกนี้เราต้องซื้อในเกม เสียเงินซื้อในเกม ราคาก็จะประมาณนี้ ถ้าเรากดใช้งานนะครับ กดใช้งาน กดได้เลยครับ Unlock Premium อ่า แล้วก็ลงกองสลักไปมา นี่ครับ เราก็จะรับของทั้งหมดได้ตามเวลที่เราสามารถรับถึงอย่างเช่น เรารับได้แค่สองชิ้นก็คือปืน วี เอส เอส กับเหรียญทองนะครับ มีแค่นี้ เอาปิดไปก่อน แล้วก็ Maximum Level Premium Pass ก็คือเนี่ยครับ Level ของ Season Pass ของเรา โดยการเรากดติ๊กหนึ่งครั้ง อ่า กดติ๊กหนึ่งครั้ง แล้วทำอะไรก็ได้ครับ ให้มีการ พูดง่ายๆก็คือให้มีค่า เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ค่า เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ผมจะลองมา อ่า ฆ่าซอมบี้ก่อน อ่า เห็นไหม เมื่อเราฆ่าซอมบี้หรือทำอะไรทุกอย่างที่มีค่า เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น Season Pass เวลเราก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้มันจะเป็นเวลห้าร้อยหนึ่ง คือรับของทุกอย่างได้เลย ผมให้นำให้เปิดคู่กับ Unlock Premium เนี่ย ทุกอย่างเลย เราจะได้มาทั้งหมดเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบสอง ชิ้นทั้งกล่อง ทั้งชุด แต่เหรียญทองผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้มากี่เหรียญ เพราะว่าเราไม่ได้เติมในเกม ผมก็ปิดไปเลย ต่อมาเมนูต่อมา Unlock Survival Premium ก็คือ Unlock Story Story Premium ของเรา อันนี้ เนี่ย แต่ว่าผมทำเสร็จไปหมดแล้ว ถ้ากดใช้งานกดได้ครับ แต่ผมแนะนำให้กดตอนที่เราเล่นภารกิจแล้วมีให้รับของค่อยกด ถึงจะได้ของพวกนี้มา <coughs> ต่อมาจะเป็นเมนูเกี่ยวกับไอเทม อันนี้แยกของ อันแรกนี่เป็นแยกวัสดุ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ จะเป็นแยกพวกอาวุธกับชุดเกราะ กดติ๊กได้เลย ผมจะแยกปืน แยกปืนได้เลย แยกกระเป๋า ส่วนอันที่สอง อันนี้ผมไม่แนะนำให้กดเพราะว่ามันบั๊กเขาวงเล็บไปอยู่ว่าบั๊ก มันจะทำให้ไอเทมของเราติดลบ น่าจะเป็นหลักแสนชิ้น น่าจะเป็นหลักแสนชิ้น ส่วนไอ item box เก้าเก้าเก้า ตรงนี้หมายถึงว่าเวลาเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ผมติ๊กไว้อยู่ หมายถึงเวลาเรารับของจาก Season Pass มันก็จะเด้งไปที่จดหมายของเรา มันจะเด้งมาที่จดหมายของเราตรงนี้ ถ้ารับทั่วไป ถ้ารับทั่วไปแล้วไม่ได้กด item box เก้าเก้าเก้า ของทุกอย่างก็จะมาตามจำนวนที่ได้จริงใน Season Pass ของเรา แต่ในเมื่อเรากดตรงนี้ item box เก้าเก้าเก้า เราจะได้ของที่เป็นแบบทุกอย่างคือ เก้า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  ชิ้นขึ้นไป เนี่ยประมาณมันจะเป็นแบบนี้ เหมือนไอเทมที่เป็น เก้าเก้า เนี่ยเนี่ยต่อมา Don't Miss Pack ก็คือน่าจะเกี่ยวกับเปิดแพ็คแล้วไม่ลดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ส่วน Infinite Use Item คือใช้ไอเทมไม่จำกัดก็คือ ถ้าเรากลัวไอเทมที่ไอเทมในกล่องของเราพวกวัสดุหาย พวกวัสดุพวกนี้หาย กดใช้เมนูนี้เลย Infinity Use Item หมายถึงว่ามันจะใช้ไอเทมแบบไม่หมดแล้วพวกนี้จะไม่หายวัสดุของเราจะไม่หาย ต่อมาเมนูเกี่ยวกับอาวุธ เมนูแรกผมไม่เคยทดลองใช้ ผมแนะนำผมใช้แค่สองอันเท่านั้น Ultimate Durability นี่คือเกี่ยวกับอาวุธไม่พัง ใช้แล้วอาวุธไม่พัง ส่วนตัวกลางเนี่ย Unlock Unlockable Modification เนี่ยนี่เกี่ยวกับการแต่งปืน แต่งปืน เดี๋ยวผมวิ่งหาโต๊ะแต่งปืนผมก่อน อ่า แล้วกดใช้เลย เนี่ย แต่งปืนได้เลยครับ เนี่ย มัน unlock ได้เลย กดได้เลย แล้วกดใช้งานได้ เห็นไหมครับ เนี่ย ตามรูปเลย ที่เราเลือกมาก็จะได้ตามนี้เลย ส่วนเมนูสกินตรงนี้ผมไม่เคยใช้เลย เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้ค่อยจำเป็น เพราะว่าเรามีเมนูนี้แล้ว สองเมนูเนี่ย อมตะกับฆ่าเดียวตาย ผมเลยไม่ได้ใช้ ส่วนคาเมล่าเดี๋ยวผมข้ามไปก่อน มาที่เมนูทั่วไปก่อน อันนี้ไม่เคยใช้ Open Shade ไม่เคยใช้ อันนี้ Enter Bunker อันนี้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้โค้ดนี่ผมก็ไม่เคยใช้ Skip Time to Guard Dog ก็คือเร่งเวลาการ การเกิดของลูกหมา ก็คือเร่งเวลาเวลาเราเอ่อส่งลูกหมาเข้ากรงใช่ไหม มันจะมีเวลาของมัน ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะสามารถกดเลี้ยงได้เลย ก็คือลูกหมาโตเลย ประมาณนี้ ส่วนเมนูคาเมล่าตรงนี้จะเกี่ยวกับปรับมุม X Y Z ของเกมครับ มุมต่างๆ สมมติอันแรกเลย Distance เนี่ย มันก็จะปรับเกี่ยวกับความสูงต่ำของแมปเนี่ย เนี่ย เป็นประมาณนี้ เนี่ย เอาไว้ดูบ้านว่า เออ เป็นไงสวยงามไหม ไว้แคปรูปแคปอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ย ส่วนเมนูพวกแกน X กับแกน Y นี่ผมไม่ขอปรับแล้วกัน ถ้าปรับจะประมาณนี้ เนี่ย อ่ะ ผมทดลองให้ดูนะ ซูมเข้าไป เห็นไหม ถ้าปรับประมาณนี้ แกน Y อ่า แกน Y อ่า เดี๋ยวผมปรับสักหน่อย มันดูสวยๆหน่อย อ่ะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ X Y Z อ่ะ อ่า สักหน่อย อืม เอามุมซากุระ อืม เดี๋ยวผมจะเอามุมซากุระหน่อย ไม่ได้ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ครับ ก็ปรับมาเหมือนเดิมก็คือดึงมาสุดเลย ต้องการปรับเดิมก็คือดึงมาสุด ทุกอย่างจะเป็นค่ารีเซ็ตเดิมของมัน ก็จะประมาณนี้ของ มอด ดิน เอ พี เค ส่วนวิธีดาวน์โหลดมอดก็ผมจะมีวิดีโออยู่ใต้ลิงก์ดาวน์โหลดเลย สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้